อ่าสวัสดีครับคุณนายแม่สุภาพครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่แตน
กินข้าว
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีเพื่อนสาวมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินนำกันเด้บาดนี้พี่น้องคะ
ครับ
มาเด้อมาเด้
มีอย่างกินอะไรคุณนายแม่
อาหาร
อ
มื้อนี้ครับ
หลายอย่างมาเบิ่งดูเมนูข่อยมื้อนี้ก็ตำบักแตงอีกล่ะตำบักแตงอีก
นี่
เอาไม้ตะคีบมาหน่อยไม้ตะคีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
สีทองทองเนี่ยมันต้องคีบเด้กินนะเนี่ย
อืม
เด้อพี่น้องนะ
อ่าเมื่อคืนนี่ตำบักหุ่งมื้อนี้ตำบักแตงครับมื้อนี้
มื้อนี้ตำ ตำบักแตงซั่วพุ่นพี่น้องโอ้โหไม่ธรรมดาละติอันนี้คุณ
คุณแม่แตนบ่เอาบ่แม่ตะเกียบ
คันบ่มาบ่ได้กินเด้นี่สิบอกให้เด้อ
แม่นบ่เหลือ
อืม
บ่เหลือเด้
อืม
บ่เหลือเด้สิมาเด้อพี่น้อง
ไปเปิดครับพี่น้องครับทางพัก
ข่อยสิกินอันนี้ก่อนคันข่อยกินข้าวก่อนมันสิอิ่มมันสิบ่ได้กินอันนี้
เออ
หันตัวโอ้ยขึ้นยากแล้วเด้บัดนี้ขึ้นยากมันสิแซ่บเด้
อืม
หมกหน่อไม้ก็แซ่บ
อุบ่คือหมกอุเลยเนาะ
อุ
อุหน่อไม้ครับพี่น้องอุหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะป้อใส่ไก่อีกต่างหาก
ไปไปสับ
อืมใส่ไก่สับไก่บด
อืม
ว่านะ
นี่จะน่าแซ่บ
เบิ่งแม่ตะเกียบพี่น้องครับ
ไปเก็บทางน้อยๆระวังเก็บทางน้อย
เออ
ๆแล้วคนกับว่ามันคนตัว
อืม
ข้างหน่อยมันก็ลอยเนาะลอยรับลอยรับเนาะอันนี้ขีดดีก็เอ็นซุ่มมึนๆเนี่ย
เออ
อืม
ซุ่มสี่เหลี่ยมมันพลาสติกมึนๆเนี่ย
เออ
อืม
อันนี้ขีดดีอยู่เด้
คนเจ๊กคนจีนเขาแบบคล่องเลยเนาะคีบเนี่ยโอ้ย
เว้ยเขาบ่กินหรอกเขามันจะเคี้ยวเคี้ยวใส่ปาก
อืม
อืมแซ่บ
ใช่บ่
แซ่บ
เขาง่ายครับเขาง่าย
เอ้า น้อยหน่อย ตื่นบ่ตื่นบ่
ตากผ้าอยู่บ่ครับ
เออไม่กินนะ
เอาอันผ้าเหม็นๆไปปั่นใหม่พยายามตากผ้าแดดบ่ออก
อืมมา
อืม
เสียใจด้วยเนาะ
รสจันไม่แก่ก่อน
มาม่าเสียใจเด้อจะบอกให้ไอ้บ่มากินแปลว่าบ่ได้กินนะคะ
ตากตากผ้าอยู่ครับ ตากผ้าปั่นผ้าหืออิ่มกับมานั่งเบิ่งมาเป็นกำลังใจ
ไปกินให้หยังบอกว่าอย่าเอากิน
<laughs>
นี่ถ้าจะไปลวกนะเกี่ยว
ต่อไปแม่แตนก็สิชินเด้อบัดนี้ปกติเคยกินข้าวเช้าแล้วมากินข้าว
นี่เดี๋ยวค่อยดีนั่น
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงเลยนี่แม่แตนกินข้าวมายังนี่
นี่เดี๋ยวมันก็บ่คืออยาก
กินมากเลย
ว้ายกินมาเทื่อนึงแล้วบัดนี้โอ้
มันกับลูกไงลูกมันทำให้กินเนาะลูกเฮ็ดให้กินไปกินของเขาหน้อย
ก็เลยกลัวพระเกษตรต้นเขา
มามาขึ้นมาขึ้นมาคุณแม่ขึ้นมาเร็ว
นึง
ตำใส่ปลาแดกนั่นปลาแดกนี่
อืม
ลูก
ลูก
มันเก็บไว้นี่กำเอากินกินโอ้ยเนาะก็ต้องสิถืออันอันนั้นของไปในเฮียนเนี่ยมันหันไปอาบน้ำอาบไม่กัน
อืม
อืมท่าน
นะ
ย่านแต่ได้เลื่อนเนาะเห็ดปลาแดกหั่น
อาบดอก
อืม
ฮะอยาก
ย่านแต่ได้เลื่อน
อืม
บ่ข่อยขวนี่ใส่ซื้อ
ว่าหยังอีก
ขวนี่พระเกษตรเพิ่นเอาอยู่หันกำ
โอ้ย
หนึงนั่นเดี๋ยวเมื่อไหร่มื้อหนึงเขาสิไปนำมาตู
จักปีแล้วครับจักปีแล้วปลาแดกจักปีแล้วปลาแดกนะ
ใส่
ปลาแดกที่เฮ็ดอะจักปีแล้ว
ระวังนี่ก่อน
ปลาแดกที่คุณแม่ออกมาเฮ็ดอะจักปีแล้วแล้วจักปีแล้วครับ
ปลาแดกอ่ะ
ครับ
เฮ็ดบ่เท่าเที่ยดอกเนาะ
เฮ็ดตลอดไง
อ
เฮ็ด
มันเป็นปีนับอายุไม่
ืม
เออ
ได้
โอ
เฮ็ดบ่ได้
้
ขายดอกเฮ็ดกินเฮ็ดนั่นซื่อๆอืม
เฮ็ดทำกินเอง
เอากินกินกินโอ๊ย
ชิมมาดูครับแซ่บแล้วนะครับเนี่ยแซ่บแซ่บครับ
โอ้ยแสบอยู่แสบก็หมู่บ้านอยู่
แม่ตำ
ตำแตงเจ้าละขอบคุณเจ้าละ
หมู่เจ้าพากันหิวแล้วปานข่อยนั่นล่ะแม่เนาะ
สิหาสิหาโมงแล้ว
คะแนนเบิ่งปลาแดกมันคะแนนเฮ็ดบายปลาแดกไปเจ๊ะเจ๊ะแกะอยู่หั่น
ลำไย
นางเนี่ยของข่อย
ครับโทรมาครับลำไยเที่ยวคุณแม่แม่บอกลำไย
กินข้าวกัน
บัดนี้เลยมาหมกเส้นน้อยๆแล้วเลยแกง
เอานี่เด้แกงจังได
เด้
อุ๊อุ๊
โอ้หมกกันแล้วเราบ่ใส่ตองนะ
อืม
มีเท่าใดก็เฮ็ดเบิด
มกหม้อ
มันมันมันมีอันนั้นบ่มันมี
กินฮอดห้ามื้อ
กินอันนั้นหน่อไม้บ่
ไปล้างอยู่
เอ้มันมันหลายมื้อแล้วเด้
อืม
นั่นละ
สิเป็นอาทิตย์แล้วเด้แต่ข้อยแช่ตู้เย็นไว้แม่
อืม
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 เอาเลยพี่น้องครับผมเอ้ย
ข้อยบ่ใส่ของแข็งข้อยใส่
เอาเขาวแซ่บร้ายมาเลยครับ
มันธรรมดาไป
จ้ะเขาแซ่บเขาน้องเทน
เอาไหมคุณชิมมึงดูไหมคุณตำสว่างชิมมึงดู
แต่ว่าอั่นอัน อันแม่อีน้องโบว่าอั่นไฟดับพะนะไฟสิเขาสิดับแต่สองโมงบัดนี้ก็ฮอดอั่น
สิหาโมงเลยยังเพิ่นรับอยู่
ฮอดเออฮอดห้าโมงบัดนี้หมู่หมู่ไปเฮ็ดงานก็เลยบ่ไปเฮ็ดงานพะนะแม่อีน้องโบว่า
อืม อืม
เอาอีเฒ่าตะวันบ่ไปติอืม
ดับก็ดับโลดพัดลมข่อยก็มี สิบ่ง้อดอก
มีอยู่สองเครื่องแล้วของนายแม่
ข้อยละว่า โอ้ย คือสิร้อนแท้ข้อยเลยว่าจั่งซี้
พัดลมมัน อันแบตเตอรี่
พัดลมเสียบอันนี้ก็มีเนาะบัดใดเนาะซุมื้อเนาะ
อืมพัดลมบ่ได้เสียบ
ตอนแรกมัน
เออ คือดีแท้บัดนี้
โอ้ยทันสมัยซุมื้อนี้ครับ
เขาเขาคือเฮ็ดสมัยใหม่แท้อันใดก็
มีฮอดไฟบ่ครับมืดๆเปิดไฟพร้อม
เจ้าเอาบ่ข้อยสิสั่งให้1,600ข้อยบ่ได้คิดค่าจักบาทเดะ
บ่ได้เสียอันนั้นเลย
อืม
บ่ได้เสียบ่ได้เสียพัดลม
เออ
โอ้อั่น
เรามาชาร์จแบตเตอรี่แบตเตอรี่
อืม
ชาร์จคือคือกันกับโทรศัพท์นะครับ
อันใดอันใดของเจ้าอันน้อยน้อยนั่นติรึอันใหญ่ใหญ่
บ่อันใหญ่ๆ
ดีดีให้
อืม
ไฟดับไฟหยังก็
ไปทุ่งไปพาไปไร่ไปนาก็พกไป
อืม
บ่ได้เสียบปลั๊ก
ไฟดับก็เปิดได้
บ่ดับก็เปิดได้
มีฮอดไฟบ่ครับ
มีฮอดไฟ
ซื้อเบิ่งเห็ดเพาะแซ่บๆเด้อ
อืม
อืม
หนูใส่เห็ดเผาะพร้อมเด้อติเห็ดเผาะสองถุงใส่เลย
อืม
ใส่เบิดเลย
อืม
กินแหน่หันหน้าเขาเนี่ย
อืม
อืม
โอ้ยมันสิเที่ยงแล้ว5โมงกว่าแล้วมันสิเที่ยงแล้วนี่
กำลังสิย่างอุจูๆเข้าไปในเรือนอยู่เจ็บหยอดน้ำหยอดตากินยาซั้นตั่ว
อืม
หน้าที่เพราะว่า อือ มันสิชวนอีเฒ่าพาไป อั่น โลตัสจักคราวไปซื้อ อั่น อิ อิหยังจักหน่อยบ่เลยว่าจั่งซี้ไปเว้ากับพ่อเฒ่า
อืมเหรอ
อีเฒ่ามันอยู่บ่มันไปจั่งใดน้อ
คุณนายแม่ย้านอิ่มข้าวก่อนครับตำซั่วแล้วจะกินข้าวเด้อคุณนายแม่เพิ่นอืมจวดแล้วครับ
วันนี้มีเห็ดเผาะด้วยนะอุ้ยดอกดอกบักใหญ่เลย
อืม
เห็ดเผาะ
อืมโอ้ยเสียงยำกรุบๆๆอยู่
อันนี้ตำแตงติ
เห็นแล้วน้ำลายไหลครับพี่น้องครับอ้าวคุณนายแม่ครับได้เวลาแล้วครับ
ตำแตงเนี่ย
โอ้ย
อืม
เจ้าของบักพริกติโอ้ยกับของแก้ว
โอ้ เนาะบรรยากาศเพิ่น
หือ
ของแก้ว
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจั่งมาเบิ่งกันใหม่พี่น้อง
ไป
อืม
แซ่บๆยั่วๆนัวๆมาเด้อแกงอ่อมอ่อมหยังก่อนอ่อมหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ
อุ๊
เออใส่ไก่บด
ใส่ไก่บดพร้อม
อืม
เห็ดเพาะ
นัวแซ่บ
ปีปีปีนี้ได้ซื้อสองเที่ยเห็ดเผาะ
จะกั้นแล้วขึ้นไป.